เราจะมาปุจฉาวิสัชนาในธรรมกัน ใครมีเหตุแห่งธรรมอันใดนะ หรือสงสัยในธรรมข้อใด นะ ก็มาปุจฉา ให้เกิดอานิสงส์ เกิดเป็นธรรมทานให้กับเทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย
ทั้งสี่ค่ะ
อะไร
ที่มี เมตตากรุณามุทิตาอุเบกขาค่ะ
ตกลงมึงจะเอาสติปัฏฐานหรือเมตตาหรือเอายังไง
พรหมวิหารสี่ค่ะ
ฮะ
พรหมวิหารสี่ค่ะปู่
พรหมวิหารสิทำไมเราจ๊ะ
ก็ปู่บอกว่าถ้า เรามีพรหมวิหารสี่แล้วก็จะมีเมตตา แล้วก็จะมีกรุณาเราจะมี มุทิตาและอุเบกขาแต่ว่าในการไปแต่ละขั้นแต่ละขั้นเราต้องวางจิตยังไงเราต้องทำยังไง
อ๋อต้องมีขั้นด้วยนะจ๊ะ พรหมวิหารสี่ก็เป็นกรรมฐานกองหนึ่ง เพราะใครที่เจริญพรหมวิหารสี่ได้เนี่ยก็เรียกว่าเป็นผู้มีศีล ศีลจะเป็นปกติ คนที่จะมีเมตตาก็ต้องละอาฆาตความพยาบาทเสียจึงเรียกว่าเมตตาเกิดขึ้น เมื่อเรามีความเมตตาแล้วเนี่ย ก็มีความกรุณาเกิดขึ้น กรุณาตัวเองให้ตัวเองอยากพ้นทุกข์แล้วก็เห็นคนอื่นแล้วคนอื่นก็อยากพ้นทุกข์เช่นเดียวกัน คือเราจะละความไม่เบียดเบียนเกิดขึ้น นะแล้วก็จะเข้าถึงความมุทิตามีความยินดีพอใจ โมทนาจิตกับบุคคลอื่น ไม่อิจฉาริษยาคนอื่น นะสุดท้ายเนี่ยจิตมันก็วางอุเบกขาได้ เพราะจิตมันระงับมันสงบนั่นเอง นะจิตเมื่อไม่มีความอาฆาตพยาบาท นะไม่มีความอิจฉาริษยาแล้วจะเอาอะไรที่จิตนั้นมาปรุงแต่งเป็นอารมณ์เกิดขึ้น เมื่อมันไม่มีอารมณ์แล้วจิตมันก็สงบจิตมันก็ว่างจิตมันก็เป็นศีลเป็นสมาธิจิตมันก็เป็นปัญญาจิตมันก็เป็นมรรค นะจิตมันก็เป็นโสดาบันแล้วอย่างนี้ ฮะ แค่เพียงพิจารณาเนี่ยพรหมวิหารสี่เนี่ย เป็นที่อยู่แห่งพรหมจิตจิตเมื่อเป็นที่อยู่แห่งพรหมเนี่ยพรหมมีสี่หน้าเนี่ย นะ เราจะไปในทิศทางใดเนี่ยจะหาว่ามีศัตรู นะมีอุบัติเหตุมีอุบัติภัยมันก็ยาก เพราะว่ามีพรหมเป็นผู้รักษา อ้าว โยมเข้าใจหรือเปล่าจะว่าพรหมวิหารสี่ อันดับแรกเมตตาเนี่ยต้องเมตตาตัวเองให้ได้เสียก่อน ไปเล่นที่อื่นไป เราต้องเมตตาตัวเองให้ได้เสียก่อน ละความอาฆาตพยาบาทให้ได้นี่ก็เรียกว่าการเจริญเมตตาเหมือนที่ฉันกล่าวไปสักครู่นี้ว่าบ้านเรือนเราเนี่ย ถ้าจิตเรายังเป็นอกุศลก็ไม่ต่างอะไรนั้นมันสกปรกย่อมเป็นที่อาศัยของอาสัตว์สรพิษ งูเงี้ยวเขี้ยวขอทั้งหลายเนี่ยสักวันหนึ่งเนี่ยมันก็ต้องมากัดมาทำร้ายเรา ก็คือผลกรรมที่เราได้ทำนั่นแหละ นะ เมื่อเรายังเมตตาไม่ได้เนี่ยเราจะไปกรุณาคนอื่นเขาได้อย่างไร คำว่ากรุณาคือให้อภัยคนอื่นนั่นเอง เมื่อเราไม่สามารถให้อภัยคนอื่นได้แล้วจะไปมุทิตาคนอื่นเขาได้อย่างไร พอเห็นใครทำอะไรแล้วก็ไม่ได้ดังใจไม่สมใจก็อิจฉาริษยาเขาไปหมด อย่างนี้ คำว่ามุทิตาคือยินดีพอใจกับคนอื่นเขาโมทนาคนอื่นเขา ด้วยจริงใจ อย่างนี้ นะเพียงแค่นี้เนี่ยก็เป็นกรรมฐาน เสริมสร้างจิตให้มีกำลัง ตัดศัตรู ตัดกรรม นะ ทำให้เจริญในบารมี เจริญในวาสนาในปัจจุบันให้เพิ่มพูนขึ้นมา เพราะด้วยการเจริญพรหมวิหารโดยแท้ นั้นคำว่าพรหมวิหารอย่างที่บอก มันก็เป็นกรรมฐานกองหนึ่ง นั้นกรรมฐานคำว่าพรหมวิหารโยมต้องเข้าใจซะก่อน ก่อนที่จิตจะไปเข้าถึงอุเบกขา นะ จิตมันต้องเจริญปัญญาก่อน อุเบกขาเนี่ยคือเป็นยอดแห่งปัญญาคือการวางเฉยคนที่จะวางเฉยได้เนี่ยวางเฉยด้วยอะไร จิตมันจะเคยเฉยไหมจ๊ะ จิตมันจะเฉยเหมือนจ่าเฉยหรือเปล่า จิตมันเฉยไม่ได้โดยธรรมชาติของจิตมันจะวักแวกอยู่ตลอดเวลา เหมือนลิงเหมือนค่างใช่หรือเปล่า เดี๋ยวจิตคิดบ้างจิตปรุงแต่งบ้างเป็นกุศลบ้างเป็นอกุศลบ้างนะเดี๋ยวจิตเสียใจจิตเศร้าหมองบ้าง เดี๋ยวจิตก็หดหู่บ้างนี่เขาเรียกว่าอารมณ์ของจิต มันอยู่นิ่งไม่ได้เลยเพราะมันจะไปยึดอะไรอยู่ในสี่ธาตุในรูปบ้างในเวทนาสัญญาสังขารมันจะปรุงแต่งอยู่ตลอดเวลาเนี่ย สัญญาที่ยึดในอารมณ์ใดมันก็เข้าไปปรุงแต่งอีก หมดจากการสัญญาอีกมันก็เข้าไปยึดในรูปไปพอใจอีก เขาเรียกอุปทานเนี่ยเกิดขึ้นอยู่ตลอดเวลาเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป พระองค์สัมมาสัมพุทธเจ้าจะเปรียบเทียบความไวเนี่ย นะ เร็วกว่าจิตนี้ไม่มีอีก นะดังนั้นแล้วเนี่ยจิต ถ้าไม่มีอะไรยึดเหนี่ยว เช่นไม่มีองค์ภาวนาเช่นไม่มีธรรมเป็นเครื่องอยู่แล้วไซเนี่ย นะจะไม่สามารถเห็นการเกิดดับของอารมณ์ของจิตได้เลย บางทีเกิดขึ้นแล้วตั้งอยู่ดับไปตอนไหนก็ไม่รู้ อย่างนี้ เหมือนคนภาวนาว่าพุทโธพุทโธ หรือยุบหนอพองหนอ ยุบรู้พองรู้ หลับไปตอน พองหรือยุบก็ไม่รู้อย่างนี้ หรือการภาวนาอยู่ทำจิตให้สงบอยู่เนี่ย นะบางทีจิตไม่สงบเกิดขึ้นเนี่ยก็เข้าไปปรุงแต่งในอารมณ์เหล่านั้นอีก ดังนั้นจิตจะหาความสงบได้ยาก ถ้าจิตไม่เคยฝึกอบรมบ่มจิตจิตที่ไม่มีหลักแล้วเนี่ยไม่มีตะขอคอย เหนี่ยวรั้งอารมณ์ให้มันจิตมันอยู่กับอารมณ์เดียวเนี่ย นี่จิตถ้ามันไม่มีอารมณ์เดียวเนี่ยก็เรียกจิตอย่างฟุ้งซ่านอยู่ถ้าจิตเป็นอารมณ์เดียวคือจิตที่เป็นเอกัคตา จึงเรียกว่าจิตที่ตั้งมั่น จึงเรียกว่าชื่อว่าสมาธิบังเกิด ดังนั้นการเจริญพรหมวิหารสี่การอบพิจารณาในธรรมเนี่ยความว่าเมตตาเนี่ยมันกว้างขวางนักแต่ย่นย่อความเป็นต้นเหตุของกรรมเนี่ย บุคคลที่จะเข้าถึงความเมตตาเนี่ย ต้องละความอาฆาตพยาบาทให้ได้เสียก่อน คือความโกรธเกลียดบุคคลใดที่คนชอบหน้าไม่ชอบหน้าเนี่ยคือการละ อารมณ์ที่เป็นอกุศลอาฆาตพยาบาทเหล่านี้มันเป็นตัวที่ทำให้เรานั้นมีอุปสรรคในทางโลกเป็นอุปสรรคในการสร้างกุศลบารมี นะเพราะมันจะเข้าไม่ถึงมุทิตา มันจะไปกรุณาใครไม่ได้แม้ตัวเองมันจะกรุณาไม่ได้แล้วจะไปกรุณาคนอื่นเขาได้อย่างไร เมื่อมันให้เมตตาคนอื่นไม่ได้แล้วตัวเองจะเมตตาได้อย่างไร อย่างนี้ ไม่ต้องไปถามหามุทิตามีความยินดีเนี่ยไม่ต้องไปถามหา และจิตมันก็จะไปวางเฉยได้อย่างไรถ้าอย่างนี้ มันก็เฉยได้เป็นพักๆหนึ่ง พอมีอะไรมากระทบมีภาษา นะ มันก็คุกรุ่นขึ้นมาอีกเพราะมันไม่ดับที่เหตุ มันไม่ได้ไปละอารมณ์ในขันธ์ห้า แต่มันคอยจะปรุงแต่งอารมณ์ในขันธ์ห้าอยู่ตลอดเวลา ไอ้การปรุงแต่งในอารมณ์ในขันธ์ห้าเนี่ย นะ ด้วยความพอใจไม่พอใจมากๆเข้าเนี่ย หาความสุขไม่ได้ในจิตร่างกายนึงก็ถูกเผาลงไป ด้วยอารมณ์ความโกรธบ้างด้วยอารมณ์ความริษยาบ้างด้วยความอาฆาตบ้าง และจะหาความผ่องใสของจิตได้อย่างไร จะหาความเป็นปกติของจิตได้อย่างไร นี่ก็เป็นวิกลจริตอย่างหนึ่งของจิต นะหรือว่าจิตที่เป็นโรคติดมาจากกรรม มาในอดีต เข้ามาสู่ในปัจจุบันอยากรู้เนี่ยกรรมในอดีตก็ดูในปัจจุบันนี่แหละที่ยังละวางไม่ได้ที่ยังยึดมั่นถือมั่นอยู่ยึดมั่นถือมั่นในสิ่งใดก็ทุกข์ในสิ่งนั้น เข้าใจหรือเปล่าจ๊ะ เขาจึงบอกว่าให้มารู้กรรม และให้มาแก้ไข นะแก้ไขนี่คือค่อยๆละมันลงไปปฏิบัติ มันจะถึงเขาการสร้างบารมี ถ้ารู้กรรมแล้วไม่พยายามแก้ไขไม่พยายามปฏิบัติไม่พยายามละ นะบารมีที่มีของเราก็จะหมดลงไปได้ นะแต่ฉันเชื่อ ว่าพวกโยมเนี่ยเมื่อมีบุญวาสนาบารมีมาติดมาแล้วเนี่ยแม้จะมีกรรมหนักเพียงใดฉันว่าพวกโยมก็น่าจะผ่านไปได้ การกำหนดหล่อพระทองคำนี่แหละจะเป็นผู้ชี้ชะตา ว่าจะอยู่หรือไป เข้าใจหรือเปล่าจ๊ะ ว่าจะอยู่หรือไป จอมยุทธทั้งหลายจะได้รู้ ว่าเพลงที่เรียนมาเป็นอย่างไรบ้างวิชา ไม่ใช่ว่ามาอยู่ที่นี่นะ ปีสองปีแล้ว นะเป็นทุกข์อย่างเดียวนั่นแหละทุกข์และโยมทนทุกข์ได้นี่ก็เรียกว่าวิชาอย่างหนึ่ง คือยังอยู่ได้ไม่ตาย ยังใช้ได้อยู่ เพราะยังมีศรัทธาหล่อเลี้ยงอยู่ นะ แล้วไอ้นั่นเข้าใจหรือยังว่าพรหมวิหารสี่เป็นอย่างไร
เข้าใจแล้วค่ะ
หรือว่าพรหมวิหารสี่คนอื่นเขาเป็นอย่างไร
ฟังฟังก็ดูแปลกๆก็เลยมาถามหลวงปู่ดีกว่าค่ะเพื่อเป็นกรรมฐานค่ะ
พรหมวิหารสี่เนี่ยใครพิจารณาอย่างไรก็เรียกพรหมวิหารสี่ทั้งนั้น แต่จะให้พิจารณาให้เป็นกรรมฐานรู้กฎแห่งกรรมรู้กฎแห่งจิตวิญญาณเนี่ย ก็อย่างที่ฉันบอก จากการจะเข้าถึงจิตที่ความเป็นพรหมเนี่ยเป็นอย่างไร จิตที่เข้าถึงความเป็นพรหมจิตที่ไม่มีเพศแล้วหมายถึงว่าคนที่ชอบหน้าไม่ชอบหน้าเราก็ต้องให้อภัยนั่นเอง อย่างนี้ชื่อว่าเมตตาไม่มีประมาณ แต่คนจะเข้าถึงจุดนี้ได้ต้องอบรมบ่มจิตอยู่เป็นประจำย่อมสละละอารมณ์ในความอาฆาตพยาบาทอิจฉาริษยา จนอารมณ์นั้นมีความเมตตามีความเป็นแม่ ผู้ที่คิดจะให้ ผู้ที่จะไม่เบียดเบียน แม้ใครจะเบียดเบียนเราแต่เราก็ไม่คิดจะเบียดเบียน แม้ใครจะหลอกเราเราก็ไม่คิดจะหลอกใคร แม้ใครจะทำร้ายเราเราก็ไม่คิดจะทำร้ายใครเหล่านี้ นี่แหละ ความเป็นพรหมเป็นอย่างนั้น นะ เป็นผู้ที่ไม่สร้างเวรไม่สร้างพยาบาท นี่จึงเรียกว่าเป็นผู้ตัดกรรมโดยแท้ นะ ความดีเหล่านี้จะรักษาบุคคลผู้นั้น นะ